สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัยการฟ้องมาตรา 112 พรบคอม ด่วน อัยการยื่นฟ้องธนาธรผิดมาตรา 112 พรบคอม ปมไลฟ์สดวัคซีนโควิด -19 11 เมษายน 65 นายกฤษดางทนายความเปิดเผยว่า วันนี้ทางพนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งในคดีที่พนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งส่งความเห็นสมควรสั่งฟ้องนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สืบเนื่องจาก 18 มกราคม 64 นายธนาธรได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กมีการบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 บนเพจคณะก้าวหน้าและเพจนายธนาธรมีเนื้อหาวิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลที่มีความล่าช้าและมีเนื้อหาพาดพิงสถาบัน นายกฤษดางกล่าวว่าวันนี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญามีคำสั่งฟ้องนายธนาธรในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์และนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาแล้วศาลมีคำสั่งรับฟ้องแล้วขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ